พลขับ พลขวาไหน พลขวาอยู่ทางด้านซ้ายมือตัวเองนะ อยู่ห่างจากสายพาน1 ก้าว ต่อไป พลปืนซ้าย พลปืนซ้ายอยู่ด้านโน้น มันจะมองกลับกันนะปืนซ้ายปืนขวาพอเรานั่งหันหน้าเข้าหากัน ต่อไป พลเลง พลเลงอยู่ด้านนี้นะครับ มือลง พลขับ พลขับพลขับอยู่นี่พลเลงอยู่นี่ ค้างไว้ ฟัง โหหนึ่งเจ็ดลัง ฟังตำแหน่งที่จะขึ้นนะครับ ทางด้านซ้ายมือเรามีใคร พล นี่พลปืนขวาให้ปืนขวาขึ้นไปก่อน นี่ใคร ผู้ขับบุกขึ้นทีหลัง นี่ใคร พลขับขึ้นไปก่อนเพราะพลขับมันต้องเพิ่งห้อง ลงฝั่งนี้นะครับอย่างงงนะนี่ใคร ปืนซ้ายขึ้นตามไปนี่ใคร พลเลงขึ้นทีหลัง จะสั่งต่อไปนะครับปฏิบัติได้เลย โอหนึ่งต่อไป ขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆขึ้นเดี๋ยวได้แข้งบวม พอชำนาญแล้วก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นไปนิดนึง ตำแหน่งจะเปลี่ยนไปนะครับตำแหน่งจะเปลี่ยนไป พลเลงหมุนปืนลงล็อกป้อมนะครับ พอเตรียมเดินพลเลงต้องขึ้นไป หมุนปืนลง0 องศาล็อกป้อม เพื่อที่จะทำการติดเครื่องแล้วก็ขับออกไป หมุนปืนลง
หมุนปืนลง
หมุนได้เลย
โอ้ยมันล็อกไม่ได้อยู่แล้ว
ไอ้แบงค์อยู่ไหนมาบอกมาดิ
หมุนลงมา
ต้องล็อกป้อมด้วยนะครับต้องล็อกป้อม ล็อกป้อมก็คือ พอ0 องศาปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยมันจะไปกด ไปล็อกกับเฟืองมันไม่ให้ขยับเขยื้อน นั้น นะครับสำหรับการ ตอนนี้ปืนยังอยู่ในด้านยิงหรือพยายามเตรียมรบอยู่ ก็คือปืนซ้ายปืนขวาต้องลง พอมาถึงก็เริ่มผู้รับตัวต่างนับ ไม่ต้องสะบัดหน้าไม่ต้องยกมือนะครับ
ใช่ครับมันเรียน ที่นี่
โคตามสบายพัก มือลง นะครับ ผู้ขับหมู่ยกมือ พลเลงยกมือ พลขวายกมือ พลซ้ายยกมือ พลขับยกมือ มือลงตอนนี้ตำแหน่งจะเปลี่ยนไปนะครับพลขับกับพลปืนขวามันจะเปลี่ยนที่กัน พลปืนขวาจะมาแทน
ฐานตำแหน่ง
ผมยิงสูงสุดปฏิบัติ
ยกมือค้างไว้ผู้ขับหมู่ค้างไว้เฉยเลย
ตอนนี้เป็นการตรวจอาวุธนะครับ
ผมยิงตามสุดปฏิบัติ
ตีมือลงไว้เลยอ่ะผู้ขับหมู่อ่ะ
นี่ไง ซ้ายก็ซ้าย ล่างขวาก็ขวาค้างไว้อย่างเงี้ย ปกติ
ผมยิงปกติปฏิบัติ
เย้มือไอ้มู
ผู้ขับหมู่ชี้มือไว้
ซ้ายก็ซ้าย
ทางซ้ายหนึ่งรอบปฏิบัติ
เป็นการสาธิตจากชุดครูนะครับ ทหารใหม่ก็ต้องได้ปฏิบัติแบบนี้นะครับ
ทางขวาหนึ่งรอบปฏิบัติ ตอนนี้เขา พอเรา จะขยับไม่ได้ ครับ หมู่หนึ่งรายงาน ระยะ20 กิโล หมู่หนึ่งบรรจุ เห็นไหม20 กิโลบรรจุ หันปืนรอแล้ว ตอนนี้ มันยังไม่เข้า20 กิโลเป็นระยะยิงเรายัง นะต้องรอให้ถึง
ตอนนี้เจอ อากาศยานนะครับ20 กิโลนะครับ20 กิโล
เครื่องบินเข้า
บ่อข้าศึก1 เครื่อง
9 นาฬิกาที่หมาย
นี่เป็นชุดสาธิตนะครับ
ยิงเป็นชุดยิงเป็นชุดหยุดยิง เอาให้ตามแล้วยิง หยุดยิง หยุดเล็งต หยุดเล็งตามหยุดเล็งตาม มีใครไม่เข้าใจในการเรียนตอบที่หมาย ทุกคนเข้าใจนะครับ บรรจุรอเลยทหารปืนรอ พอเรดาร์จับได้ลงแค่นั้นแล้ว ทิศทาง จากขวาไปซ้ายที่หมาย
ตอนนี้การเล็งต่อเป้าหมายนะครับ
1 2 3 4 5 คือจังหวะการยิงครับ หยุดยิง ยิง หยุดยิง หยุดยิง หยุดเล่นตาม
หยุดเล่นตาม
หยุดเล่นตามคือต้องบินไปไกลแล้วมันผ่านเราแล้ว อย่างนี้พอเข้าใจไหม เอาอีกแนวนะ อีกแนวนึงจะสั่งเป็นแบบระบบนาฬิกา ซ้ายมือเราคืออะไร เดี๋ยวต่อเนื่อง เดี๋ยวจะให้ดูการติดพันเป้าหมายนะครับ สำหรับ
ประจำปืนขึ้นรถ ตึงขวาหันตบเท้าร้องเฮวิ่งไปเอาใหม่พลประจำปืนขึ้นรถ ไปทำอะไรสบายใจเลย
ตอนนี้น้องๆขึ้นรถละ
อันนี้ไม่เป็นไร ไม่ต้องขึ้น ครูไปแนะนำมันด้วยแล้วผมจะบอกว่าอะไรเป็นอะไรบ้างครูขึ้นไป รถคนละคันก็ยังดี ขึ้นไปให้หมดเร็วๆนับ1 ถึง 3 3
ไอ้เนี่ยเขายังไม่ล็อกไม่เป็นไร เฮ้ยมึงข้ามมาทำไมอ่ะขึ้นไปเร็ว
ขึ้นหลังนู่น
ขึ้นไป ข้างหลังก็ขึ้นได้ ตายแล้ว
บอกมันปลดล็อกบอก
เอาแล้วฟังด้วยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าตรงไหนคืออะไร เริ่มจากป้อมปืนก่อน ป้อมปืนเขาเรียกว่าอะไรแบบ